แล้วมาแล้วทุกคนกับคลิปอัปเดตกันนั่นเองนะ อย่างแรกเลยทุกคนตรุษจีนเนี่ยครับกำลังจะเข้ามาแล้วนะ แต่ว่ามาแค่เกริ่นๆก่อนทุกคนอ่ะแล้วก็จะมี skin เซียครับ skin สุลต่านนั่นเองนะ skin เซีย skin ลีโอนี่นะทุกคนตรุษจีน ตอนนี้มีแค่เช็คอินครับเช็คอินรายวันนะกิจกรรมหลักๆเนี่ยครับกับพวก skin ยังไม่เข้านะไอ้พวก skin คาวบอย skin เกรส skin หมอเนี่ยครับยังไม่มานะทุกคน แล้วถ้าถามว่าจะมาวันที่เท่าไหร่จะมาวันที่ ยี่สิบแปด มกรานะเนี่ย skin เหล่านี้ณตอนนี้เราสามารถลง rank หรือเล่นโหมดปกติเนี่ยครับเพื่อรับกองอาจจะบอกว่ากองหิน <laughs> กองทรายแต่นั่นแหละ ถามว่ารับไปแล้วทำอะไรได้เราเนี่ยครับสามารถปลดล็อกรับของรางวัลได้นะก็เป็นของรางวัลเล็กๆน้อยๆครับโปรไฟล์รูปอาหารอะไรประมาณนั้นแหละทุกคนแล้วอย่างอื่นเนี่ยครับก็จะมีการแชร์กิจกรรมบีดักทุกคนสามารถคลิกดูตรงนี้ได้นะแชร์เพื่อรับของรางวัลนั่นเองนะทุกคนรับสัตว์เลี้ยงครับแล้วก็รับเสื้อเชิ้ตสีขาวเอาไว้แลก skin นั่นเองนะอืมเนี่ยไอ้รับอันนี้แหละแล้วก็โหมดสร้างสรรค์ตอนนี้เข้ามาในเซิร์ฟเราแล้วนะเราสามารถเข้าไปสร้างโหมดต่างๆได้ครับอยากจะสร้างอะไรก็จัดไปวัยรุ่นแล้วอัปเดตตัวละครบ้างดีกว่านะณตอนนี้มีการอัปเดตเอมม่าเนี่ยครับสามารถกดข้อความทุกคนเห็นไหมเนี่ยเราสามารถกดข้อความบอกเพื่อนได้แล้วนะว่าเราเนี่ยครับกำลังถอนเก้าอี้ตรงนี้อยู่ซึ่งอันนี้นายเจมองว่ามีประโยชน์นะเพราะว่าเพื่อนจะได้รู้แล้วว่าเราถอนเก้าอี้ตัวไหนจะได้ไปเลือกที่ล้มถูกแล้วอย่างถัดไปเราจะมีการปรับการโจมตีปกติของแมรี่นั่นเองนะทุกคนให้ตรงกับแอนิเมชันครับเห็นไหมทุกคนพอแมรี่กดตีเนี่ยครับ damage มันจะมีเลยมันจะไม่ใช่แบบบางทีเอ้ยเอ้ยทำไมแอนิเมชันการตีเนี่ยยังไม่ดูกดยังไม่ถูกกดทำไม damage มันออกอะไรประมาณนั้นน่ะก็จะแก้ปัญหาแบบนั้นนะบางทีแบบเฮ้ยยังไม่กดตีเลยทำไมทำไมมี damage หรือแบบเฮ้ยกดตีไปแล้วทำไม damage เพิ่งออกอะไรประมาณนั้นน่ะเขาก็จะแก้ให้มันตรงจังหวะมากยิ่งขึ้นนะครับนี่ตรงตรงจังหวะเลยนะเห็นไหมแล้วก่อนที่จะไปดู skin ของนอตันนะแจ้งอัปเดตนิดนึงนะว่าวันนี้มีคลิปเกมแข่งนะทุกคนจะลงตอน ห้าโมงห้าสิบแล้วกันคือไม่อยากให้ไปเด้งตอนทุกคนลง rank อยู่อะ ห้าโมงห้าสิบ ห้าโมงสี่สิบ ประมาณนี้อ่ะแล้วก็มาดู skin ของนอตันครับ skin นี้จะมาวันที่ ยี่สิบสามนะทุกคนเดือนนี้แหละในราคา สองพันแปดร้อยแปดสิบแปด สแตมป์แดงครับแล้วก็ หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อยแปดสิบแปด เกลือม่วงนั่นเองนะจริงๆก็ขึ้นให้ดูแล้วแหละ skin นี้ใช่ครับสามารถซื้อได้ด้วยเกลือม่วงนะและเป็น skin ทองของนอตันนะครับ skin ที่ซื้อได้ด้วยเกลือม่วงเนี่ยครับคะแนนสำหรับตัวในเจมเนี่ยผมอาจจะไม่ได้ให้ rate สูงแบบ skin ที่มันซื้อได้ด้วยสแตมป์แดงเท่านั้นนะโอ้ skin นี้โคตรสวยเลยทุกคนสวยจริงนะแล้วซื้อได้ด้วยเกลือเออเมนอตันจะไม่มีมันก็ยังไงยังไงอยู่ใช่ไหมล่ะมามาเวนี่อีกแล้วแล้วตาเนี่ยครับโอ้โหตาเหี่ยวเลยนะตานี่อย่างแหลมเลยอะเหมือนทีมงานตั้งใจทำให้ตาเนี่ยครับรูปทรงตาคมคิ้วหนาตาคมอะไรประมาณนั้น ตาดูแปลกจริงแหละ ตาดูแปลกจริง แล้วเหล็กเนี่ยครับ เหมือนจะเป็นลูกอีกานะ แต่ว่าชื่อ skin เนี่ยครับ เป็น skin เหยี่ยวเลยทุกคน แปลว่านกเหยี่ยวนะครับ Bird of Prey อ่ะ ประมาณนั้นแหละ สวยสวยสวย ผมว่าผมน่าจะต้องซื้อแล้วแหละ skin เนี้ย ยังไงก็เกลือม่วงอ่ะ เออ หมื่นสองจ่ายไป อย่าไปคิดเยอะ เมนอตันอ่ะ แล้ว skin ถัดไปก็คือ skin ของแจ็คนั่นเองนะทุกคน ต้องบอกเลยครับว่า ก็ยังเป็น skin ที่ในเจมรู้สึกว่าภาพโปรโมทเนี่ยครับ มันสวยกว่านะ โอเคแหละที่ทำดีขึ้นเนี่ยครับ ที่เห็นได้ชัดก็คือกรงเล็บนะทุกคน กรงเล็บที่เขาทำออกมาเนี่ยครับ อันใหม่ดูสวยจริงๆนะ แต่ไม่รู้ว่าที่มันดูสวยเนี่ยครับ เพราะว่าอย่างอื่นมันดู drop กันไปหรือเปล่า มือมันก็เลยเด่น คือผมเข้าใจได้ครับ การจะเปลี่ยนกรงเล็บจากปกติในภาพโปรโมทเนี่ย มันเป็นช้อนเป็นส้อมเป็นอะไรเนี่ย มาเป็นกรงเล็บจริงๆ ก็อันนี้ก็เข้าใจได้ครับ แล้วอุ๊ยแต่เหมือนจะมีข้างหลังด้วยนะทุกคน อุ๊ยออร่าข้างหลังนี่ถือว่าว้าวอยู่นะ ว้าวอยู่ว้าวอยู่ ตรงโครงกระดูกเนี่ยครับ ข้างหน้าก็มีด้วยนะ ผมมองดู skin จริงๆ มันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะ ไม่ได้แย่ขนาดนั้น แต่แค่ภาพโปรโมทมันทำออกมาดูสวยเกินแค่นั้นแหละ อยู่ใน map ก็ ก็ดู drop หน่อยอ่ะ อย่าลืมนะทุกคน skin นี้เป็น skin ทองนะ แต่ด้วยที่มีข้างหลังเนี่ยครับเป็นสีดำเนี่ย Black Bone เนี่ยชื่อ skin เนี่ย ก็ถือว่าโอเค ก็ ก็ผ่านผ่านผ่านเยอะแหละ แต่ว่า ส่วนตัวในเจมผมว่าอาจจะไม่ถึงขั้นเต็มสิบนะ อ่า เพราะมันดูลิดมัน <laughs> สีมันดูจืด แต่ก็อย่าไปคิดเยอะ ยังไงแจ็คมันล่องหนอยู่แล้ว เออ อันนี้ก็คิดง่ายกันไปหรือเปล่า <laughs> แจ็คมันล่องหนอยู่แล้วอ่ะแต่โดยรวมเนี่ยครับก็ถือว่าสวยอยู่นะ สวยอยู่ จุดเด่นอยู่ตรงมือครับ โดยรวมถือว่า เจ็ดเต็มสิบนั่นแหละที่ให้ไป แล้วไปดู skin ถัดไปกันดีกว่า แล้วก็คือ skin หมอนั่นเองนะ skin หมอเนี่ยครับ อย่างที่บอกไปนะ จะมาขายแบบแพ็คครับ ในราคาตามนี้แหละอ่ะ ใช่ทุกคนสามารถซื้อได้ด้วยเกลือม่วงเช่นกันนะโห ตรุษจีนนี่มาแจกอย่างเยอะเลยทุกคน อ่ะแล้วก็ชื่อนะครับก็น่าจะแปลประมาณนี้นะ ปรมาจารย์เภสัชไอชื่อภาษาไทยเนี่ยครับทุกคนก็อย่าไปเชื่อมากแล้วกันดูภาษาอังกฤษไปก่อน เพราะว่าก็ไม่รู้ว่ามันแปลชัดๆว่าอะไร อันนี้ใช้ Google แปล มา มาดูว่า skin จะเป็นยังไงนะ เมนหมอคิดยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์ละกัน สวยแหละ สวยจริงๆนะ โอ้ย มีความเซ็กซี่ด้วยครับ มีลักยิ้มด้วยนะ เฮ้ย ลักยิ้มหรืออะไรอ่ะ เหมือนมีจุดสีแดงๆไปไปแต้มไว้ตรงหน้าเฉยๆนะ ไอชุดสีแบบเนี้ยโปร่งแสงดูแบบ เอ่อ ทรง <laughs> ชุดทรงเทพอะไรประมาณเนี้ย มาบ่อยแล้วนะหลังๆเนี่ยทีมงาน เออถามว่าแต่ถามว่าสวยมันก็สวยแหละแต่ก็เริ่มมาบ่อยแล้วนะหลังๆก็เห็นเริ่มมาบ่อยแล้วนะ ส่วนตัวก็ให้เท่าไหร่ทุกคนให้เท่าไหร่ แต่เหมือนตอนใช้เข็มฉีดยาเหมือนจะไม่ เหมือนจะ ใช้เข็มไม่โดนด้วยซ้ำมั้ง เข็มไม่โดนแขนด้วยซ้ำ แล้วนี่คือประดับนั่นเองเลยทุกคนประดับก็ราคาตามนี้แล้วแต่ประเด็นคือประดับนี่เล่นพรมน้ำมนต์เลยเหรอ <laughs> ปรมาจารย์ในการรักษาโอ้โห พรมน้ำมนต์เลยอะ ปลูกเสกไป เออ ของดีขนาดนี้จะไม่หายได้ไงใช่ไหมล่ะ
Oh my God!
แล้วทางเดินเนี่ยครับก็มีรอยเท้าเป็นแสงระยิบระยับด้วยนะคือธีมมาแบบธีมเทพเลยทุกคนพูดตรงๆนะ จังหวะที่ฮิวอยู่เนี่ยครับมีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาตรงพื้นด้วยนะโอ้ นี่ไงพรมน้ำมนต์ไป ถามว่าสวยไหมก็สวยแหละสวยสวยไม่สวยแหละสวยเลย เอาไปสิบเต็มสิบแล้วก็อย่างถัดไปแล้วก็จะเป็น skin ของ Snake Off นั่นเองนะทุกคน collab กับ ไอเดน นั่นแหละ ส่วนราคา skin เนี่ยครับก็หกสิบสแตมแดงนะจะมาวันที่ยี่สิบสามครับ ส่วนตัว จะจริงๆก็ไม่จะบอกว่าให้คะแนนก็เอาก็ให้ได้แหละแต่ว่า skin มันก็เป็น skin ฟ้านะทุกคนราคาก็หกสิบสแตมแดงนะไม่ได้แพงอะไรมากมายนะ ของน้ำหอมก็ถือว่าดูดีแล้วเอาไป มันก็หกสิบสแตมแดงแต่มันก็ไม่สามารถซื้อได้ด้วยเกลือนะยังไงก็ต้องเติมอะ ไปหกแล้วกันนะจริงๆคาดหวังกับดีไซน์ของ Snake Off มากกว่านี้นะ เพราะว่า skin เอกกี้ปาร์ตี้เนี่ยครับรอบก่อนนี่สวยมากเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโครงหน้าเอมม่าแปลกๆนะ skin เนี้ยโครงหน้าเอมม่าแปลกๆตรงปากอะตรงปากแล้วก็คางแปลกๆนะ แปลกๆแปลกๆปากน้องแปลกๆ skin นี้ ถ้าถามว่า skin ไหนสวยสุดสาม skin นี้ในเจมก็คงมองว่าน่าจะเป็น skin forward นะครับ skin forward อาจจะให้แปด skin เอมม่าอาจจะให้สักหกนะ ตรงโครงหน้าแปลกๆแล้วไปดู skin ถัดไปที่จะมาซีซั่นที่สามสิบห้าลูกแก้วที่สามนะทุกคนวันที่ยี่สิบสามมกราเนี่ยแหละ ก็คือซีซั่นนี้แหละอืม จะเป็นลูกแก้วของนักอุตุนิยมวิทยาแล้วหลายคนน่าจะเห็นกันไปแล้วนะ ต้องบอกเลยนะทุกคนว่าถึง skin นี้จะโอเคแล้วแต่ดวงแต่ทีมงานเนี่ยครับในเจมองว่าใส่ใจนะ การปั้นโครงหน้าการปั้น สีผมการออกแบบเนี่ยครับบอกเลยว่าสิบเต็มสิบจริงๆสิบเต็มสิบ skin ดูสวยแล้วก็น่ารักมากครับน้องนะ เป็น skin ทองที่สวยมากทุกคน ให้กี่คะแนนก็คอมเมนต์แล้วกันนะ แล้วก็ skin ถัดไปแล้วเป็น skin ของเอมม่านะทุกคน ไม่ใช่ Mechanic นะครับ skin ของคนสวนนะ นี่จะเป็น skin ม่วงนั่นเองนะทุกคน โห skin น้องน่ารักแล้ว skin นี้นะ เอาไปเลยสิบเต็มสิบ สิบเต็มสิบอีกแล้ว แต่โครงหน้าอาจจะดูแตกต่างจาก skin หลักนิดหน่อยนะ แต่โดยรวมเนี่ยครับก็ดูน่ารักดีนะ อืม คือสีอ่ะถ้ามองเผินๆเนี่ยครับอาจจะเห็นว่ามีแค่สีส้มที่เด่น แต่อย่าลืมนะว่ามีสีขาวที่ fade กับสีส้มด้วยนะ คือก็ไม่ได้มีสีเดียวขนาดนั้นหรอก เออ มีหลายสีอยู่ แล้ว skin สุดท้ายนะครับก็คือ skin ของบอนบอนนั่นเองนะ บอนบอน skin นี้เป็น skin ม่วงนะทุกคน ก็มาในรูปแบบแตกต่างดีแล้ว แต่ตัวค่อนข้างใหญ่นะ นึกว่าบอนบอนออกมาจะตัวเล็กกว่านี้ อืม เมื่อกี้แอบเห็น skin ของ Mechanic ด้วยนะ skin ฟ้าและ Mechanic โดยรวมก็โอเคนะ บอนบอนก็ ก็ดูแตกต่างจาก skin หลักดี เปลี่ยนสีเปลี่ยนอะไร อย่างที่บอกนะทุกคนหลังๆเนี่ยครับทีมงานเขาทำ skin ออกมาดีมากดูแววตาของนักอุตุนิยมวิทยาดิ เนี่ยทุกคนดูดิ เนี่ยสวยนะเนี่ย ตาเบลอๆ <laughs> เห็นไหมเขาออกแบบมาดีนะ ก็ไม่ได้มีแค่ตาทรงนี้หรอก เออมีน่าจะมีปรับเป็นแบบอื่นอยู่ ตอนทำท่าทางแตกต่างกันไปนะ อย่าบอกว่าจะทรงนี้ตลอดนะ ถ้าทรงนี้ตลอดนี่ แปลกๆอยู่นะ <laughs> ถ้าทรงนี้ตลอดอะ ก็ต้องมีลืมตาบ้าง เหมือนคนง่วงนอนอะ บอลบอลลวดลายก็ ก็โอเคนะ เอาไป เอาไปเก้าแล้วกัน ไม่ค่อยชอบจุดไอ้ที่มันเป็นจุดๆ เวลาปาไทม์บอมเท่าไหร่อะแล้วก็ตัวแอบใหญ่ไปนิดนึง โดยรวมก็เลยหักตรงนั้นนะ แล้วก็ฝนฮิวนะครับ แล้วก็เหาะนั่นเองนะ เหาะมาดึงตึงๆ skin ของ Mechanic ก็สวยนะ เป็น skin fade อะ สีแบบ ไล่สีกันอะ สีมันไล่กัน แล้วมาดู skin ถัดไปแล้วก็คือ skin เซียนั่นเองนะ ใช่ทุกคนตอนนี้ skin เซียเข้ามาในเซิร์ฟเราแล้วนะ ใช่ใช่ แต่ว่ามาดูดีกว่าว่า skin เซียจะเป็นยังไง โอ้โห skin สุลต่านแหละ ยังไงเขาก็ต้องทำให้มันสวยอยู่แล้วอ่ะ อันนี้ก็ ก็ต้องตามนั้นแหละ ไม่งั้นก็ขายไม่ออกใช่ไหมล่ะ อยู่แล้วครับ skin Double S เนี่ยครับ มันต้องมีอะไรลูกเล่นพลิกแพลงอยู่แล้ว อย่าง skin ของเซียก็คือเปลี่ยนสีได้นะ เปลี่ยนรูปแบบใช้คำนี้แล้วกัน จากขาวก็จะกลายเป็นดำครับ โอ้โห โคตร overpower พูดตรงๆนะ ก็เหมือนจะมีดวงตาอะไรสักอย่างหรือเปล่า เนื้อเรื่องก็ไม่ได้เก็บซะด้วย แต่ถ้าใครอยากดูเนื้อเรื่อง skin ของเซียเนี่ยครับ ในเจมแปลให้แล้วนะ สามารถกลับไปดูได้ครับ บอกเลยว่าเนื้อเรื่องค่อนข้างยาวจริงๆ นี่ไงผู้อย่างรู้จริงๆนะหลับตาเลย อุ้ย แล้วเหมือน skin อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยครับ จะถูกเย็บ ถูกเย็บทุกคนเห็นไหม ตรงบริเวณดวงตา นี่ skin สุลต่านมันต้องมีอยู่แล้ว ตานั่งเก้าอี้นี่มันต้องมี มันก็คงต้องสิบแหละ ถึงจะเป็น skin Double S ที่ใช้เงินเยอะก็เถอะนะ แต่ก็ต้องยอมใจอ่ะ มันจะสวยกว่านี้ก็ไม่รู้จะสวยยังไง <laughs> สวยอย่างนี้ก็ไม่รู้จะสวยยังไงแล้วอ่ะ ลูกเล่นก็มีตาม เอ่อ ตาม rate Double S แล้วโชว์นานมากนะทุกคน คลิป skin เซียเนี่ย สี่นาทีเลยนะ นี่แล้วก็มีท่าทางด้วยนะครับท่าทางเรียกกวางนะ แต่ถามว่าพี่เจมส์เล่นโชว์หน่อยก็ต้องบอกแล้วครับว่า ตังค์หมดแล้ว <laughs> ตังค์หมดแล้วรอเก็บซื้อ skin ฉี่รอบถัดไปอยู่ skin collab กับเอ่อนั่นแหละ ลิงก์คลิกอะลิงก์คลิกอะ แล้วเวลาโดนตีนกก็ตามนี้นะเห็นไหมนกบินมาด้วย แล้วก็อย่างถัดไปก็คือประดับนั่นเองนะถ้าอยากจะได้ก็นั่นแหละไปสุ่มเขาวงกตเอา skin แล้วก็ประดับโอ้โห โดนตีแต่ละทีนี่โคตรเอา overpower น่าจะ lag นะถ้าใครเล่นบนมือถือเนี่ยครับบอกเลยว่าถ้าเจอ skin เซีย skin นี้เข้าไปแล้วก็นะ มือถือนี่กรีดร้องแน่นอนครับ แต่มันก็สวยจริงๆอ่ะแต่ไม่รู้จะติตรงไหนอ่ะทุกคนติตรงไหนอ่ะ ใช่ไหม จ่ายนกเสร็จก็เปลี่ยนเป็นอีกสีหนึ่งนะ ดูดิ ติตรงไหนก็ติได้นะทุกคนเพราะว่าถ้าติไปเนี่ยครับ ทีมงานก็อาจจะเอาไปปรับปรุงก็ได้นะอืม แต่ส่วนตัวในเจมผมไม่รู้จะติตรงไหนจริง
无论过去，
不问将来。
ๆแล้วอย่างถัดไปแล้วก็คือลิงก์คลิกนั่นเองทุกคน skin ยังไม่มาครับตอนนี้มีแค่วิดีโอโปรโมทนะ ราคา skin เนี่ยครับอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบแปด สแตมป์แดงนะทุกคนไม่ขายเกลือม่วงนะครับก็อยู่แล้วแหละเพราะว่าเป็น skin collab และ skin เนี่ยครับก็ออกแบบมาดูสวยมากๆนะพูดตรงๆนะแต่ละ skin เนี่ยไม่ว่าจะเป็น skin ฉีหรือว่า skin ปุโรหิต อันวานั่นแหละแล้วก็ skin ไม้มอตันนะของไม้นี่คือเด่นสุดเลยนะ ผมสีชมพู ส่วนตัวในเจมผมว่าผมน่าจะเก็บซื้อสองอันนะก็คือ skin ฉีแล้วก็ปุโรหิตนะ นั่นแหละถ้าใครอยากจะเติม skin นี้ไม่มีเกลือนะ อยากจะเติมถูกๆก็อย่าลืมนะทุกคนอย่าลืมร้านอะไร
The Hunt Shop บริการเติมเกมมือถือ เติมได้ทุกเกม พร้อมโปรโมชั่นส่วนลดพิเศษ skin ใหม่ แพ็คใหม่ เกมใหม่ One Stop Service มีแอดมินคอยให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Line at the Hunt Shop อย่าลืมมาใช้บริการนะครับ
แล้วเพิ่มเติมให้อีกนิดนึงนะทุกคนตอนนี้ครับไอเดนมีเพลงแบบมี เอ็ม วี ด้วยนะเกี่ยวกับ skin ของ Truth and Inference ครับบอกตรงๆว่าเพราะนะทุกคนถ้าใครอยากฟังก็ไปฟังได้ครับแต่ในเจมเปิดให้ฟังไม่ได้จริงๆมันติดลิขสิทธิ์ทุกคน แต่เพลงเพราะมากครับ และอย่างถัดไปแล้วก็จะเป็นการขายของของไอเดนนั่นเองนะก็จะเป็นพวกเข็มกลัดนั่นแหละไอ้อะไรแบบเนี้ยจริงๆเห็นจากร้านมือสองญี่ปุ่นเยอะมากนะ เออพวกเข็มกลัดพวกอะไรแบบเนี้ย แล้วอย่างถัดไปครับไอเดนเซิร์ฟจีนเนี่ยครับเหมือนจะมีการสแกนแล้วก็ถ้าสมมติว่าเราไปเชิญเพื่อนเนี่ยครับเหมือนจะได้ของรางวัลในนี้ด้วยนะแต่ว่าในเซิร์ฟเราในเจมลองไปหาดูแล้วครับไม่มีนะไม่มีทีมงานไม่ได้โพสต์ครับแสดงว่าน่าจะเป็นเฉพาะเซิร์ฟจีนนะเราสแกนไปก็ไม่น่าจะได้หรอกเพราะว่าคนละเซิร์ฟเวอร์นะแล้วก็อย่างถัดไปครับจะเป็นเนื้อเรื่องของนักอุตุนิยมวิทยาจะเป็น
February eleventh. A fierce wind scattered the clouds.
skin นะทุกคนไม่ใช่เนื้อเรื่องหลักนะ
At last I found it, up high in the skies, thousands of miles above the ground.
ในเจมเห็น ภาพสวยดีครับก็เลยเอามาให้ทุกคนได้ดูนะ เนี่ย เขาทำภาพออกมาสวยมากนะทุกคน
That land!
จริงๆเอาไปแคป เป็น
Just like the tall tales rolling off that fibber's tongue, a floating island is driven by the wind.
ปก หน้าจอมือถือนี่ ยังได้เลยนะเอาจริง เนี่ยดูดิโ อ้ยังสวยอะ เอาไปตั้งพวกหน้าจอคอมอย่างเงี้ยก็ทำได้นะทุกคน
No, a floating island fueled by endless inspiration.
สารภาพตามตรงนะตอนแรกเนี่ยครับกะว่า จะมา
These tulip fields are not merely for show.
เอ่อจะมา ให้ทุกคนดูช่วยๆแบบไม่ต้องแปลแต่ว่ามันก็มันจะช่วยเกินไปเนี่ยนายเจมแปลให้ดูแล้วกันทุกคน
They provide the foundation for everything. Precious oxygen.
ปล่อยทุกคนดูไป แล้วกันนะ
Fireflies gather here with devotion. In this place, pragmatic soul and the spirit of creativity never clash. The much anticipated debut arrives. The power is finally connected. But all that greets him is This obsession with returning home altered the island's course. Almost everyone fell into a deep slumber. Wake up! We cannot miss this chance to change the weather again.
แล้วขอบคุณสมาชิกทั้งหมดกันด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นน้องโกโจน้องชิคเก้นรันน้องโฮโฮน้องหมี เอฟ ซี แล้วก็น้องตอนอนั่นเองนะอ่ะแล้วก็คนที่ต่อสมาชิกนะครับก็จะมีน้องจิ๊บจิ๊บน้องปายแล้วก็อุยมูมิชาด้าแล้วก็คนที่สมัครสมาชิกใหม่ก็จะมีคุณสุภสิทธิ์ธรรมวงศ์นั่นเองนะแล้วคนสุดท้ายครับก็จะเป็นน้องทันชนกมีธรรมนั่นเองนะน้องเซเวียนี่น่าจะพูดไปแล้วนะอ่ะตามนี้เลยทุกคน โอ้วันนี้นี่คือบอกเลยว่านายเจมส์นี่ขยันจัดเลยนะทำคลิปเกมแข่งเสร็จปุ๊บก็มาทำคลิปอัปเดตโอ้ตอนนี้นี่คือไม่ไหวแล้วตาจะปิด